วิดีโอสื่อการสอน วิธีการตีกลองยาวเบื้องต้น ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการตีลักษณะเสียงต่างๆ 5 เสียง และวิธีการตีกลองยาวเบื้องต้น ดังต่อไปนี้ ลักษณะเสียงพื้นฐานเสียงที่ 1 เสียงบอม ลักษณะการตีทำมือเป็นกระพุ้งหรือกำมือแล้วตีลงบริเวณกึ่งกลางของกลอง ในลักษณะเปิดมือ ลักษณะเสียงพื้นฐานเสียงที่ 2 เสียงเปิ้ง ลักษณะการตีนิ้วมือทั้งสี่เรียงชิดติดกัน ตีลงบริเวณส่วนล่างของกลองในลักษณะเปิดมือ ลักษณะเสียงพื้นฐานเสียงที่ 3 เสียงเพลิง ลักษณะการตีนิ้วมือทั้งสี่เรียงชิดติดกันทั้งสองมือ มือขวาตีลงบริเวณส่วนล่าง มือซ้ายตีลงบริเวณส่วนบน โดยให้มือซ้ายลงก่อนมือขวาเล็กน้อย น้ำหนักในการตี มือขวาตี 100% มือซ้ายตี 50% ในลักษณะเปิดมือ ลักษณะเสียงพื้นฐานเสียงที่ 4 เสียงปะ ลักษณะการตีนิ้วมือทั้งสี่เรียงชิดติดกัน ตีลงไปบริเวณเกือบกึ่งกลางของกลองในลักษณะปิดมือ ลักษณะเสียงพื้นฐานเสียงที่ 5 เสียงพลู ลักษณะการตี ตีสลับมือทั้งขวาและซ้ายอย่างถี่ๆ จากเสียงดังแล้วค่อยเบาลง ตัวอย่างการบรรเลงลูกขึ้นกลองยาว ตัวอย่างการบรรเลง จังหวะสามบอม ตัวอย่างการบรรเลง ลูกจบหรือลูกหมด ตัวอย่างการบรรเลงรวม
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
จบวิดีโอนี้แล้ว หวังว่าท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้จะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณครับ